เด็กที่ร้านหมูกระทะถามหามึงทุกวันเลย
พี่คะ พี่คะ อันนั้นโค้กของหนูค่ะ
ไม่ใช่นะครับ อันนี้มันโค้กของผมผมซื้อมาเองจะเป็นของคุณได้ยังไงอะ
ของหนูค่ะ เมื่อกี้หนูวางไว้ตรงนู้นอะ
วางเอาไว้ตรงนู้นก็อยู่นู่นไงครับ
ใช่ <laughs> ขอโทษนะคะ คือพอดีหนูดูผิดเองนะคะพี่ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับเขาหน้าเขาหลังก็ดูดีๆนะอย่ามามั่วแบบนี้
ค่ะขอโทษนะคะ
ครับ
โอ้ สวยจัง โอ้รถเวฟซะด้วยเวฟเขาบอกว่าเจ้าของเวฟนี่รวยมากเลยเราต้องเป็นเจ้าของเวฟให้ได้ในสักวันหนึ่ง <laughs> เออโอ้
สวัสดีค่ะลูกค้า
อ๋อสวัสดีครับ
สนใจสอบถามได้นะคะ
<laughs> ครับเออคันนี้สวยมากเลยครับราคาเท่าไหร่ล่ะครับผมขอลองขี่หน่อยได้ไหมครับ ฮะ
เออ คันนี้มันแพงมากเลยนะคะ ฉันคงให้คุณทดลองขับไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าคุณพิสูจน์ไม่ได้ว่าคุณรวยจริงอะ
อ้าวนี่คุณพูดแบบนี้ ดูถูกผมนี่หว่าฮะนี่คุณดูถูกเหรอถึงผมจะแต่งตัวจนใส่รองเท้าแตะแบบนี้แต่ผมก็มีตังค์นะครับฮะนี่คุณเห็นว่ารองเท้าผมใส่รองเท้าแตะใช่ไหมได้เดี๋ยวผมโชว์รองเท้าใหม่คู่ให้ในกระเป๋าผมมีอีกคู่นึงนะเออ ดู เออเออกระเป๋ากระเป๋าโอ้โอ้โอ้ยตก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 โอ้มันตกมันตกมันตกโอ้ตกตกตกโอ้โอ้ โอ้มันโอ้มันตกมันตกตก โอ้เก็บเก็บเก็บเป็นเป็น อ่า เอ้ยรองเท้าใหม่ผมอ่าเห็นไหมล่ะเออคุณอย่ามาดูถูกผมแบบนี้นะ
โอ้
คุณเคยได้ยินไหมผ้าคีริ้วห่อขี้อ่ะ
หอทองค่ะ
ไม่ใช่ผมอ่าผมเนี่ยผ้าคีริ้วห่อทองนะ
ค่ะ ลูกค้าอยากทดลองขี่ใช่ไหมคะ เชิญทดลองได้เลยค่ะ
เออต้องพูดอย่างนี้หน่อยนะ
เฮ้ยเบน
เอา อะไรวะไอ้ป๊อต
นี่มึงกล้าใส่รองเท้าแตะมาซื้อมอไซค์ได้ไงวะมึงใส่รองเท้าแตะขับมอไซค์ตำรวจจับนะเว้ยไม่กลัวเหรอ
เออกูก็ไม่รู้นี่หว่าว่าต้องไปซื้อรองเท้าผ้าใบที่ไหนอ่ะ
ปะโถเอ้ยรองเท้าผ้าใบก็ต้องซื้อที่ห้างเทสโก้โลตัสสิวะ คนรวยๆอย่างเราอ่ะต้องเดินโลตัสเว้ยโกซิตี้ออกใหม่แล้วมึงไม่รู้เหรอ
ห้างเทสโก้โลตัส
เออ
โอ้ เออ มึงไม่บอกกูแต่แรกว่ากูจะได้ไปอ่ะ
ไปไปดู
เซ็นทรัลใช่ไหมเขาเรียกเซ็นทรัลเซ็นทรัลโลตัส
เทสโก้โลตัสมีทั้งนันยางกับโกซิตี้ไปเร็ว
เหรอ
ดูพังไป
โอเคโอเคไปดิไปโลตัสกันอ่าเทสโก้โลตัสไปซื้อโกเซตี้กัน
นี่มึงอย่าบอกนะว่ามึงเอาแบงค์ปลอมกับไอ้ไฟแช็กกุญแจรถมันหลอกเซลล์เพื่อที่จะเอามอไซค์ไป โชว์สาวอีกแล้วเนี่ย
กูจะพูดดังแต่เขาได้ยิน เพราะว่าเขาเรียกว่าอ่า นะภูมิฐานกูดีไงมันดูดูไม่ออกหรอกนะ
ดูไม่ออกได้ยังไงวะเป็นใครใครก็ดูออกใครก็จะให้มึงไปขับวะ
โถ่เอ้ยป๊อตมึงนี่ทำเสียแผนหมดเลยว่ะโอ้
มึงไม่ต้องห่วงเว้ย กูมีเหยื่ออะไรไหมมึงดูไอ้หมอนั่นดิ
ไอ้หมอนั่นทำไมวะไอ้หน้าจืดนั่นเหรอทำไมมันคนเดียวนั่นน่ะทำไมฮะมันก็เดินโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลอ่ะมันธรรมดาอยู่แล้วทำไม
มึงอย่างโง่สิวะก็เพราะมันตัวคนเดียวไงผอมแห้งแรงน้อยแบบนั้นน่ะสู้เราสองคนไม่ได้หรอกเว้ย <coughs> เดี๋ยวกูหยิบโทรศัพท์ มึงหยิบกระเป๋า โรยโรยโรย
เฮ้ย มาด้วยกันเปล่า
ตีด